วางแผนเรื่องการท่องเที่ยวกันต่อเลย เพราะว่าตอนนี้เรามีโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งออกมาแล้วนะคะ ลงทะเบียนแล้วก็จองให้สำเร็จนะคะ ไปดูการสำรวจพี่น้องชาวเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ ก็พบว่าสนใจจองสิทธิ์ในโครงการนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนนะคะ ก็คาดการณ์ว่าโครงการนี้สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในช่วงโลซีซั่นได้ถึงร้อยละ 10 ถึง 15 ค่ะ
ไม่ใช่
ประชาชนยังคงทยอยลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com และแอปพลิเคชัน Amazing Thailand กันอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าช่วงแรกระบบจะมีปัญหาหลายคนก็เลยรอมาลงทะเบียนในช่วงกลางคืนแทนค่ะ ด้านนางสาวมายุรีวงจันน้อยชาวจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่ารัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวด้วยวิธีการนี้ ถือว่าเป็นโครงการที่ดี เพราะเปิดโอกาสให้คนไทยอยากออกเดินทางท่องเที่ยว โดยรัฐบาลช่วยจ่ายค่าห้องพักให้สูงถึง50%ตั้งใจว่าจะจองสิทธิ์ไว้ก่อน และจึงวางแผนเดินทางในช่วงวันหยุดยาวที่ใกล้จะถึงในเดือนกรกฎาคมนี้ ด้านนายไพศาลสุขเจริญ นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบน เชื่อว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน ผ่านการท่องเที่ยวในประเทศ และเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องได้ค่อนข้างมาก จากประสบการณ์ในโครงการแรกที่ผ่านมาประเมินว่าครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงโลซีซั่นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 10 ถึง 15 ค่ะ
ส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วง low season นี้นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ เลี่ยงท่องเที่ยวในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสงครามจากการสอบถามผู้ประกอบการโรงแรมที่เป็นสมาชิกของสมาคมครับพบว่ายอดจองห้องพักโรงแรมระดับ 4-5 ดาวประมาณกว่า 10 แห่งด้วยกันเนี่ยนะครับกรกฎาคมนี้อยู่ที่ร้อยละ 50 ถึง 60 ครับส่วนโรงแรมระดับ 3 ดาวลงมานะครับยอดจองก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วเพราะนักท่องเที่ยวที่อยู่เกิน 15-20 วันหรือประมาณ 1-2 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มมองหาห้องพักที่มีราคาถูกลงนะครับเพื่อพักต่อในระยะยาวคงจะเป็นการบริหารบัตเจ็ตของเขานั่นเองครับ
ด้านนางสาวทันติพรพึ่งศรีเลขานุการโรงแรม The Saint Boutique อำเภอเมืองพิษณุโลกบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่โรงแรมได้แนะนำเบื้องต้นไปก็ซึ่งโรงแรมก็ได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการนี้แล้ว ลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดครึ่งราคาได้ทันทีโดยคาดหวังว่าในช่วงโลซีซั่นนี้ โครงการนี้ก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มจำนวนลูกค้าให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มครอบครัว คู่รักและกลุ่มนักเดินทางค่ะ นอกจากผู้ประกอบการโรงแรมที่พักแล้วนะคะ ก็ยังมีผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้อีกหลายหมวดหมู่ค่ะ ทั้งร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว ร้านค้าโอท็อป ร้านนวด สปา รวมไปถึงรถเช่า เชื่อว่าจะช่วยทำให้เกิดเงินสะพัดเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ